สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มากันในช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยไม่ควรพลาดนะ เรื่องราวจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นี่ผมอัพคลิปนะครับ ของเมื่อวานนี้ประมาณเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งกว่านะครับ ก็พยายามทำให้เสร็จเนาะพอดีอัดไว้แล้วก็อัปเดตข่าวเรื่องราวของซานโชว่าตลาดเดือนมกราคมนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมจัดเต็มดีลของซานโช รวมถึงดีลของเอริงฮาลันนะครับที่จะต้องแข่งขันกับเรอัลมาดริดในจบฤดูกาลหน้านี้นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญของข่าวในวันนี้ก็คือสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับได้ออกมาตอบโต้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาตอบโต้ว่ายังไงเนี่ยดูในข่าวนะครับส่วนเรื่องราวของสโมสร เรอัลมาดริดนะครับวันนี้เขาต้องการนักเตะในตำแหน่งแดนกลางนะซึ่งในหมดในซัมเมอร์นี้นะครับเข้าสู่ปี 2021 เนี่ย เขาก็จะเซ็นสัญญากับนักเตะหลายคนมากเลยไม่ว่าจะเป็นเอริงฮาลันนะครับตอนนี้สนใจกองกลางของดอร์ทมุนด์อีกคนแล้วนะครับจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ ส่วนอัปเดตนะครับเรื่องราวของโควิดนะครับที่โรนัลโดติดอ่ะเมื่อคืนนี้ก็เชียร์เพื่อนนะครับก็ชนะ 3-0 เหมือนกันแต่ว่าหลังจากนี้คริสเตียโนโรนัลโดจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวมีรายละเอียดของข่าวเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องราวของดาตาเนียลคายนะครับ เป็นฟรีเอเจนต์เนี่ยตอนนี้ก็ไปลงเอยกับสโมสรคริสตัลพาเลซแล้วนะครับห่างจากคริสตัลพาเลซไปตั้ง8ปีวันนี้เขากลับมาเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขได้อีกครั้งนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็คือเคเลอร์นาวาสครับล่าสุดนะครับตอนนี้เขาเตรียมย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในฤดูกาล 2021 นะครับตอนนี้เองเนี่ยปารีสนะครับกำลังติดต่อนะครับการุจิดอนนารุมมานะครับผู้รักษาประตูของสโมสร เอซีมิลานอยู่นะครับซึ่งก็เชื่อกันว่านะครับจะเป็นเงินก้อนใหญ่และน่าสนใจนะสำหรับการที่ปารีสเนี่ยเซ็นสัญญากับดอนนารุมาจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับก็ตามนี้นะครับรอเซ็นกันก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผลฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับเอสโตเนียนะครับเสมอกับอาร์เมเนีย 1-1 นะครับ นอร์ทมาซิโดเนียนะครับเสมอกับจอร์เจีย 1-1 กรีซเสมอกับโคโซโว 0-0 นะครับมอลโดวาแพ้สโลเวเนีย 4-0 นะครับ เบลารุสชนะคาซัคสถาน 2-0 ลิทัวเนียเสมอกับอาร์เมเนีย 0-0 นะครับนี่คือผลฟุตบอลของเนชั่นลีกของแต่ละกลุ่มนะครับยังไม่หมดนะครับการแข่งขันเนเจอร์มันแข่งคนละเวลาเนาะเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนอร์เวย์นะครับก็ ชนะนอร์ทไอร์แลนด์นะครับ 1-0 โรมาเนียนะครับ แพ้ออสเตรียนะครับ 1-0 สกอตแลนด์ชนะเช็ก 1-0 สโลวาเกียแพ้อิสราเอลนะครับ 3-2 รัสเซียนะครับเสมอกับฮังการี 0-0 นะครับตุรกีเสมอกับเซอร์เบีย 2-2 นะครับ บัลแกเรียแพ้เวล 1-0 ฟินแลนด์ชนะ รีพับลิกไอร์แลนด์นะครับ 1-0 นะครับก็ถือว่าเป็นผลฟุตบอลที่มีพลิกล็อกกันบ้างบางคู่นะครับส่วนอีกกลุ่มนะครับอิตาลีเสมอกับฮอลแลนด์ 1-1 โปแลนด์ชนะ บอสเนียนะครับ 3-0 อังกฤษแพ้เดนมาร์ก 1-0 นะครับไอซ์แลนด์นะครับ แพ้เบลเยียม 2-1 นะครับแล้วก็โครเอเชีย แพ้ฝรั่งเศส 2-1 โปรตุเกสชนะสวีเดน 3-0 นะครับนี่คือผลฟุตบอลเนชั่นลีก3กลุ่ม 3 คู่นะครับก็เตะไล่เวลากันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวการย้ายทีมกันบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับที่อาจจะมีการใช้นักเตะในสโมสรเนี่ยแลกตัวกันนะครับส่วนนักเตะที่แลกตัวมีดังนี้ครับ พอล พ็อกบาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดาวิดอาราบาของบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือตรงๆเลยเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้พ็อกบามาเนี่ยเขาจะเลือกใครในบาร์เซโลนาเนี่ยยกเว้นเมสซี่นะครับ ก็ต้องรอดูการเจรจากันนะครับก็ประมาณนี้นะครับจะใช้วิธีการแลกตัวนักเตะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดกันนะครับตอนนี้นะครับก็อยากจะเซ็นสัญญากับท็อดแคนเวลนะครับกองหน้าของสโมสรนอริชซิตี้นะครับเดี๋ยวรอดูวันศุกร์นี้นะครับว่าดีลนี้จบได้จริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดานิโลสกันนะครับหลังจากไม่มีชื่อมูรินโญ่ไม่ส่งชื่อนะครับในการเล่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าโรสต้องย้ายออกสถานเดียวนะครับล่าสุดกลายเป็นสโมสรมิดเดิลสโบรนะครับจะขอยืมดานิโลสไปร่วมทีมนะครับก็รอดูกันนะครับ สโมสรฟูแล่มนะครับก็เปิดการเจรจาในการเซ็นสัญญากับทีเรนซ์คองโกโรนะครับซึ่งเป็นนักเตะเซนเตอร์แบ็กของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าตลาดนะครับรอบ เขาเรียกว่าไงอะลีกวันลีกทูอะในการย้ายทีมอะจะปิดลงในวันศุกร์นี้นะครับเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับตอนนี้หลายๆทีมก็เร่งดีลกันอยู่นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวดีลที่ Official แล้วก็มีการติดต่อเจรจากันนะครับคราวนี้นะครับมาสู่เรื่องราวในสโมสรนะครับว่าวันนี้เนี่ยในแต่ละสโมสรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวเยอะเหมือนกันนะครับเริ่มต้นจากสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับโจวานี่เรน่านะครับโจวานี่เรน่าคือใครนะครับโจวานี่เรน่าเนี่ยเป็นลูกชายของคาดิโอเรน่านะครับอดีตกองกลางของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถ้าใครเล่น CM ในยุคนั้นเนี่ยคาดิโอเรน่านี่เล่นตำแหน่งกองกลางเลยวันนี้โจวานี่นะครับลูกชายวัย 17 ปีของเขานะครับก็เล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับสวมเสื้อหมายเลข 32 เล่นตำแหน่งกองกลางเหมือนพ่อเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเห็นแววนักเตะคนนี้นะครับก็อยากที่จะดึงตัวมาในปี 2021 นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดการเซ็นสัญญานักเตะแบบโละชุดเก่าอ่ะ เซ็นยุคใหม่ผมใช้คำนี้เลยนะมีใครบ้างนะครับมีคิเลียน เอ็มบัปเป้เอดูอาโดคามาวินก้านะครับแล้วก็เอริงฮาลันนะครับเพิ่งเป็นข่าวเมื่อคืนที่ผมทำให้นะครับคราวนี้ก็จะมีโจวานี่เรน่าอีกหนึ่งคนนะครับก็ทีนี้เนี่ยเรื่องของสัญญาเนาะมันต้องคุยกันเพราะว่าทุกคนมีสัญญานะครับโดยเฉพาะดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาปั้นเด็กมาเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆหรอกนะครับก็เรน่าเองนะครับ ไปยิงไป2ประตูทำไป4แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าฝีมือใช้ได้เลยนะครับกับเด็กวัย17 ปีคนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนาในเช้าวันนี้ก็คือการขายออสมันเดเมเล่นะครับในราคา 45 ล้านปอนด์ครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าในเดือนมกราคมนี้นะครับอาจจะเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอในการขอเซ็นสัญญากับออสมันเดเมเล่นะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าออสมันเดเมเล่เนี่ยเขามีการเจรจากับยูเวนตุสไปก่อนหน้านี้เป็นข่าว ในช่วงที่ ตลาดปิดเลยนะครับเขาคุยกับยูเวนตุสไปแล้วนะครับทีนี้เงิน 45 ล้านปอนด์เนี่ยก็เชื่อว่านะครับเป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวนึงเลยเพราะว่าบาร์เซโลนาต้องการเคลียร์ค่าใช้จ่ายนะครับอย่างน้อยให้มีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวของออสมานเดเมเล่นะครับลงสนามให้กับโรนัลด์คูมันไปแค่ 20 นาทีแค่นั้นเองนะครับจากการลงสนามทั้งหมดของบาร์ซ่านะครับก็ตามนี้นะครับดูแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ต่อแน่แล้วครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันนะครับโชอีกแล้วนะโชต้องคุยครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับที่ผมทำข่าวก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะลงสู่ตลาดนะครับในดีลของซานโชแบบให้จบให้ได้ครับในเดือนมกราคมนี้นะครับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับได้ออกมา แย้งแล้วนะครับว่าสโมสรนะครับจะไม่ขายเจดอนซานโชให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้นะครับตามรายงานนะครับว่าดอร์ทมุนด์นะครับปฏิเสธที่จะขายซานโชให้ชัดเจนว่าไม่ขายจบฤดูกาลก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับทีนี้เนี่ย แน่นอนครับ109 ล้านปอนด์เนี่ยไม่แน่นะถ้าแมนยูยื่นจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับว่าทุกดีลเนี่ยถ้าเงินเนี่ยมาเนี่ยง้างได้ทุกเรื่องแหละครับทีนี้เนี่ยต้องรอดูกันนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกในที่ตกเป็นข่าวเนี่ยจะมีส่วนในการยื่นดีลของซานโชในราคา109 ล้านปอนด์ด้วยไหม108 ล้านปอนด์109 ล้านปอนด์ประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่านะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่น่าลงทุนอยู่ละเราพอจะเดาออกเนาะแต่ในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่แน่นะครับก็สัญญาของซานโชหมดในปี 2023 ตามที่เราทราบกันจริงก็เหลืออย่างน้อย2 ปี up อะนะครับแล้วก็ตามนี้นะครับผมเอาสั้นๆพอเพราะยังมีดีลอื่นอีกนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันนะครับวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศนะก็นำเสนอเรื่องราวที่ความไม่พอใจของบรูโน่อีกรอบแล้วนะครับตามรายงานนะครับว่า ตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองเนี่ยไม่ happy มากกับการเซ็นสัญญากับนักเตะที่เข้ามาความหมายของบรูโน่อย่างนี้ครับ คือการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นการเซ็นสัญญาแบบนักเตะแล้วใช้ได้เลยนะครับ ดันนี่ฟันเดอร์บีกมาก็ยังเป็นตัวสำรองเพราะว่าทำไมหลายๆคนถามผมเนาะว่าทำไม ฟันเดอร์บีกถึงเป็นตัวสำรองก็รูปแบบการเล่นน่ะทับตำแหน่งกัน ดูตำแหน่งการวิ่งของเขาสิกับบูโน่อ่ะคือทับกันชัดเจนเลยครับคือเป็นจอมทัพทั้งคู่อ่ะความหมายอ่ะจอมทัพมีหนึ่งก่อน นะครับก่อนคนที่สองก็ต้องไปเล่นอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นจอมทัพได้แต่ทีนี้เนี่ยฟันเดอร์บีกนะครับ ฟันเดอร์เบกแล้วก็อะไรนะอเล็กเทเลสเอดิสันคาวานี่ คือคาวานี่ยังไม่ฟิตเลยอะแล้วเดินกักข่าวโควิดอีกนะครับ แล้วก็ฟาคุนโดพาราสตี้นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ย คือเขาเองเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามกับแมนยูเลยแล้วก็อามัด เดียโลนะครับหรือ อามัดทาเร่คนเนี้ย ก็จะมาในเดือนมกราคมสรุปผมถามตรงๆเลยนะนอกจากฟันเดอร์บีดแล้วเนี่ยแทบจะใช้ใครไม่ได้เลยอเล็กเทเลสเนี่ยน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับซึ่งตัวของบูโน่เองเนี่ยไม่ผิดหรอกครับที่เขาจะโกรธอ่ะเพราะมันเซ็นมา4คน5คนเนี่ยมันไม่สามารถลงสนามได้ทันที มันจะไปเสริมกันยังไงนี่ครับนี่คือความหมายนะครับทีนี้เนี่ย นักข่าวที่ไปเจาะเรื่องนี้มาคือดันแคนคาเซลเจ้าเดิมนะครับก็ได้บอกอีกนะครับว่า มันเป็นสถานการณ์ที่โซชาเนี่ยต้องคุยกับนักเตะในทีมดีๆนะนักเตะ senior ต้องคุยกันดีๆเลยว่าสโมสรเซ็นนักเตะอย่างนี้มาเนี่ยมันเล่นได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันกันนะครับเมื่อวานนี้นะ สโมสรหลายสโมสรเนี่ยจะยื่นเงินมาซื้อตัวเลยนะครับแต่ทีนี้ไปไปมาๆนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าแฮร์รี่วิลสันเนี่ย แฮร์รี่วิลสัน จะ อาจจะยังไม่ถูกขายในคือค่าตัวมันไม่เหมาะสมไง จะยังไม่ถูกขาย แต่ใครจะยืมตัวนะครับจ่ายมา1ล้านปอนด์เฮ้ยผมขอได้อยู่นะ ถ้าใครจะยืมนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้คาร์ดิฟนอตติงแฮมฟอเรสต์นอริชซิตี้นะครับ จะยืมให้จ่าย1ล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันแบบยืมตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการปล่อยตัวนักเตะออกไปนะครับ การปล่อยตัวนักเตะออกไปเนี่ยในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับก็จะมีอดัมลาลาน่าเดียลอบเลนและเลียนบูสเตอร์นะครับที่ไปแล้วนะคราวนี้มีนักเตะที่จะรอไปอีกนะครับก็คือแฮร์รี่วิลสันนะครับเบนวูดเบิร์นแล้วก็นัทฟิลิปนะครับเลียมมิลล่า เฮอร์บี้เคนนะครับคือนักเตะเหล่านี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการจะยืมตัว ที่ผมอธิบายนะคือการยืมตัวทีนี้เนี่ย นักเตะเหล่านี้นะครับคือนักเตะที่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะปล่อยให้ยืมตัวไปทีนี้เนี่ย การปล่อยให้ยืมตัวไปนะครับอย่างน้อย5คนเนี่ยต้องมีคนเสริมเข้ามานะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูล จะดึงตัวเดวิดบรูคมาร่วมทีมนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะยังไงกันต่อนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดวิดบรูคกันต่อเลยนะครับก็เมื่อกี้ผมพูดประเด็นค้างไว้เนาะ สโมสรลิเวอร์พูลและสเปอร์นะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเนี่ยสนใจเดวิดบรูคนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวของเดวิดบรูคเนี่ยเราต้องคุยกันนะครับว่า3สโมสรนี้ใครมีโอกาสได้เดวิดบรูคไปนะครับทีนี้ตลาดนักเตะมันจะต้องเริ่มกันเดือนมกราคมซึ่งเหลือเวลาไม่กี่เดือนหรอกนะครับมันอีกแป๊บเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวนะครับว่าจะยื่นประมาณ40ล้านปอนด์ ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย เดวิดบรูคเนี่ย คือหลายๆสโมสรนะเขาก็มองเหมือนกับลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับก็ตามนี้นะครับผมยังไม่ยืนยันนะแต่มีหลายสโมสรสนใจเหมือนกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนูโน่เมนเดสกันนะครับผมเองก็อยากจะรู้นะว่านูโน่เมนเดสเนี่ยเป็นนักเตะยังไงนะครับก็ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า ตัวของนูโน่เมนเดสเนี่ยเป็นนักเตะวัย18 ปีนะครับของ อายุ 18 ปีแต่เล่นทีมชาติโปรตุเกสรุ่น U21 ปีแล้วเล่นตำแหน่งกองหลังด้วยแหละนะครับแล้วเด็กคนนี้เองเนี่ยโหเป็นนักเตะของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเขาเองเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามเลยนะ หลายๆสโมสรเนี่ยจ้องตัวของนูโน่เมนเดสอยู่แม้กระทั่งเรอัลมาดริดเนี่ยทีนี้เนี่ย เด็กคนนี้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินสูงถึง41ล้านปอนด์นะครับบรูคก็40นะ คนนี้หนักกว่านะครับ41ล้านปอนด์มากกว่ากัน1ล้านปอนด์นะครับก็ทีนี้เนี่ยต้องรอดูเนาะเมนเดสมีสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนถึงปี 2025 นู่นนะครับฉะนั้นการย้ายทีมของเด็กคนนี้เมนเดสเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเยอะแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจแต่ยังไม่ได้ยื่นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตนิโอลูดิเกอร์กันนะครับเรื่องราวของลูดิเกอร์นี่ผมเชื่อว่านะหนึ่งเขาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะเขาไม่หักล้างแฟนบอลในลอนดอนของเขาก็คือการไปเล่นในกับสเปอร์นะครับคือมันเป็นช่วงวันท้ายๆเนาะหลายท่านคงจะทราบเนาะลูดิเกอร์ยอมรับนะครับว่ามี 1-2 choice ที่เขาจะต้องเลือกนะครับก็คือการไปเล่นให้กับเอซีมิลานกับโรม่าการไปเล่นให้กับสเปอร์เนี่ยเป็นเรื่องของการหักหาน้ำใจของแฟนบอลแน่นอนนะครับซึ่งเขาเองจะไม่เลือกทางนี้นะ ในทางกลับกันนะครับลูดิเกอร์นะครับได้บอกกับสื่อนะครับว่าผมไม่ได้เตรียมพร้อมกับทุกเรื่อง ในบางครั้งเองเนี่ยผมก็ต้องสู้กับตำแหน่งที่มีอยู่ในทีมอยู่เพราะว่าผมยังมีสัญญาอยู่กับเชลซีนั่นเองนะครับสโมสรบอกกับผมว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนหลักของสโมสรอีกต่อไปและไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในอนาคตซึ่งประโยคนี้ชัดเจนนะครับว่าลูดิเกอร์จะต้องไปหาสโมสรใหม่นะครับก็ยืนยันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับแฟนสเปอร์นี่เดี๋ยวรอหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะหาเวลามาอัดให้นะครับก็บอกกันไว้แต่เมื่อคืนเมื่อวานแล้วแหละนะครับแต่ช่วงเวลาเนาะเมื่อคืนนี้มันมีเรื่องราวอุบัติเหตุ เป็นเกี่ยวกับเด็กเรียนนะผมก็เลยไม่มีเวลาทำข่าวให้นะครับก็สเปอร์ในวันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยกำลังรวมเขาเรียกว่าไงอ่ะกำลังเร่งดิวนะครับ15ล้านปอนด์นะผมยืนยันนะโจโรดอนนะครับคนที่เจรจาให้ตอนนี้คือเบลนะครับคือเบลมาเป็นคนเจรจาทำไมผมยังงงอยู่เหมือนกันในสื่อบอกไว้ว่าตอนนี้เองเนี่ยสเปอร์ตอนนี้คือปล่อยนักเตะให้ยืมตัวหลายคนนะครับรวมถึงวิกเตอร์นะครับคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเตอร์ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็เสนอนะเสนอให้ไปเล่นให้กับสวอนซีด้วย จริงๆอะคาเมรอน คาร์เตอร์วิกเตอร์นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปอยู่กับสวอนซีหรือยังนะแต่ในสื่อบอกไว้ว่าจะไปเล่นให้กับ สโมสรสวอนซีโดยตรงแต่ขอโจโรดอนเนี่ยขอเซ็นสัญญาก่อน แล้วก็ปล่อยให้สวอนซีเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เล่นกับสวอนซีต่อไปนั่นแหละนะครับกระบวนการเป็นประมาณนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าโจโรดอนเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นให้กับสเปอร์ ไม่ใช่สิ จะเป็นนักเตะสเปอร์แต่จะปล่อยให้สวอนซียืมตัวสูงมากนะครับยืนยันตามนี้นะครับว่าจะเซ็นให้ได้ก่อนวันศุกร์นี้นะครับ ก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ไปเลยนะครับเรื่องราวของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับก็เซ็นสัญญากับดานิเอลคายนะครับในช่วงระยะเวลาที่หายไปนะครับก็ตามรายงานนะครับดานิเอลคายเนี่ยตอนนี้กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เซ็นสัญญาระยะสั้นนะครับกับสโมสรคริสตัลพาเลซไปก่อนนะครับเขาเป็นเด็กเก่าของคริสตัลพาเลซครับห่างหายไป8ปีตอนนี้กลับมาเล่นให้กับสโมสรอีกครั้งนะครับ ก็ตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับในปี 2008 เนี่ยก็ได้เล่นลงสนามถึง 137 นัดนะครับหลังจากนั้นก็บาดเจ็บนะครับพอบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลปล่อยออกมาแบบฟรีๆนะครับคายได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ว่า ผมเป็นเด็ก ลอนดอน ผมเติบโตมาจากในลอนดอนที่นี่คือบ้านของผมและครอบครัวของผมเพื่อนๆของผมอยู่ที่นี่กันหมดนะครับมันเหนือจากการที่ผมได้มีความสุขนะกับการที่กลับมาลงสนามให้กับสโมสรคริสตัลพาเลซอีกครั้ง ไคน์ยังติดทีมชาติอังกฤษนะครับในยุคของรอยฮัดสันนะครับก็ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษไป14นัด ก่อนที่จะเจ็บนะครับแล้วก็ส่วนสตีฟพาริสนะครับ ประธานสโมสรก็ได้บอกนะครับว่าดานิเอล ไคน์เนี่ยเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยมในทีมเรานะครับและเขาก็กลับมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับไคน์เป็นมืออาชีพนะแล้วยังเป็นนักเตะชั้นแนวหน้านะครับเราได้พบกันเมื่อวานนี้นะครับก็เกือบใกล้จะ10 ปีเนาะก็คือประธานคนเก่าคุยกันนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของดานิเอล ไคน์เนี่ยจะเป็นสิ่งล้ำค่ามากสำหรับสโมสรคริสตัลพาเลซแห่งนี้นะครับก็พูดจบประโยคได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะในช่วงเช้าวันนี้นะครับแทบทุกดีลนะครับผมอัปเดตให้ช่วงเช้านี้หมดแล้วนะครับโอ้ผมลืมคุยอีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มข่าวนะครับก็เพิ่มข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับว่า ตอนนี้เองเนี่ยเรื่องราวของโรนัลโดก็คือจะกลับมาที่สโมสรยูเวนตุสครับ มารักษาตัวที่สโมสรยูเวนตุสต่อนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับตัวของโรนัลโดเนี่ย ต้องรอให้หายจากโควิดอย่างน้อย15 วันนะครับแล้วก็จะมีการแยกตัวออกจากเพื่อนร่วมทีมในยูเวนตุส ชัดเจนหลายคนนะครับแล้วก็ยูเวนตุสเองเนี่ยไม่ใช่มีแค่โดนะครับยังมีคนอื่นอีกนะครับที่ติดโควิดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเชื่อว่าเนาะแฟนๆยูเวนตุสเองก็คงจะทราบแต่ผมโฟกัสที่โดวันนี้หลังจากจบเกมทีมชาติโปรตุเกสไปแล้วนะครับเขาจะเดินทางกลับยูเวนตุสทันทีและก็จะเข้าสู่การกักตัวอยู่ที่สโมสรยูเวนตุสนะครับก็อัปเดตให้ทราบตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ